สวัสดีนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับสวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วก็ขอท่านละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก่อนเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ที่กุฏินะครับซึ่งเป็นกุฏิ ที่เขาเรียกว่ากุฏิโลงเย็นนะครับกุฏิท้ายเมรุท้ายวัดตรงป่าช้านะครับทุกคน น่ากลัวมากมีทั้งโอ้โหมีสารพัดเลย อัฐิคนตายนะครับ เอ่อ โลงเย็นนะครับเป็นกุฏิที่โคตรขึ้นชื่อว่าเฮี้ยนเลยเฮี้ยนมากๆนะครับทุกท่านนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันนะครับ อันนี้นะครับเป็นวิดีโอ live stream premiere นะครับนะ เดี๋ยววันนี้ถ้าเราเจอเราอะไรหรือเราจะอาจจะมีการตั้งกล้องกันนะครับทุกคน อ่าโอเคครับ ไปเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันหน้าไมค์กันนะครับ เดี๋ยวขอไปครับคุณ แมลงแมลงเข้าปาก กราบขออภัยนะครับก็กราบสวัสดีนะครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับสวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับนะก็พบกันเช่นเคยนะครับทุกวันนะครับสองทุ่มเป็นต้นไปนะครับเราก็จะมา รวมตัวกันอยู่ตรงนี้นะครับรวมตัวกันอยู่ที่บ้านหลังเล็กๆหลังนี้นะครับซึ่งเป็นบ้านที่รวบรวมเอาเฉพาะคนที่ชื่นชอบในโลกหลังความตายนะครับชื่นชอบเรื่องผี เรื่องลี้ลับนะครับนะเราก็จะมารวมตัวกันนะครับและเราก็จะหลอนไปพร้อมกันนะครับการนำเสนอของช่องนะครับก็จะมีสองรูปแบบนะครับรูปแบบแรกก็จะเป็นการไลฟ์สดนะครับรูปแบบแรกนะก็จะเป็นการไลฟ์สดเอ๊ะมีสามรูปแบบสิโทษทีนะครับผิดจุดผิดจุด รูปแบบแรกนะครับก็จะเป็นการไลฟ์สดนะครับรูปแบบที่สองก็จะเป็นการ live stream แบบ premiere แบบนี้เลยนะครับนะรูปแบบที่สามก็จะเป็นการถ่ายคลิปนะครับถ่ายคลิปก็คือแบบสมมุติว่าผมไปนอนตามป่าอย่างเงี้ยไปนอนบ้านร้างอย่างเงี้ยนะครับไปถ่ายตามบ้านร้างอย่างเงี้ยถ่ายคลิปเกิดสิบห้า ยี่สิบ สามสิบนาทีประมาณนี้นะครับถ่ายตั้งกล้องอะไรอย่างนี้นะครับนะก็ประมาณนี้นะครับที่เราจะ เป็นการนำเสนอนะครับเป็นการ ไลฟ์สดนะครับ live stream premiere นะครับเป็นการทำคลิปนะครับนะก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเนื้อหาของทางช่องก็จะเป็นเรื่องราวลี้ลับโลกหลังความตายนะครับไปยังสถานที่ต่างๆนะครับนะไม่ว่าจะเป็นป่าช้าสุสานนะครับ อะไรต่างๆนานาก็ว่ากันไปนะครับวันนี้เราอยู่กันที่กุฏิร้างท้ายป่าช้านะครับนะเป็นกุฏิเฮี้ยนมากกุฏิที่แบบ มีเก็บโลงเย็นด้วยนะครับมีของที่เกี่ยวกับคนตายทั้งหมดเลยอยู่ในกุฏิหลังนี้นะครับนะแล้วผมก็ไม่เคยมาสถานที่แห่งนี้ด้วยนะครับก็ไม่รู้ว่า เราจะประสบพบเจอกับ สิ่งที่เราอยากจะเจอกันหรือเปล่า นะครับนะอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราจะได้เข้าไปลุยกันนะครับเฮ้ย เสียงอะไรวะ คือมันมีเสียงแบบแป๊บแป๊บมันทำให้แบบเสียสมาธิอ่ะทุกคนต้องกราบขออภัยนะครับและก่อนที่เราจะเข้าไปกันนะครับวันนี้ก็ต้องขออนุญาตบอกบุญนะครับบอกบุญพี่ๆเพื่อนๆลุงป้าน้าอาทุกท่านด้วยนะครับ ซึ่งในวันที่หนึ่งเดือนมิถุนาสองห้า หกแปดวันอาทิตย์ที่หนึ่งมิถุนาที่จะถึงนี้นะครับผมได้มีการจัดบุญใหญ่นะครับรวบรวมเอาปัจจัยนะครับข้าวสารอาหารแห้งนะครับแล้วก็พวกปัจจัยอะไรต่างๆอาหารสุนัขนะครับนำไปถวายนะครับให้กับวัดถ้ำเหล็กไหลนะครับ อำเภอ โพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับเป็นวัดที่อยู่ค่อนข้างห่างไกลนะครับเป็นวัดที่ทางเข้านี่เป็นดินนะครับหลวงพ่ออาศัยอยู่เพียงรูปเดียวนะครับเป็นวัดที่ห่างไกลมากแล้วก็มีสุนัขเยอะมากนะครับนะต้องการปัจจัยในการบูรณะบำรุงนะครับต้องการข้าวสารอาหารแห้งนะครับต้องการ <coughs> เขาเรียกว่าอาหารสุนัขนะครับเพื่อที่จะแบ่งเบาภาระของทางพระนะครับนะก็พี่พี่พี่เพื่อนๆท่านไหนนะครับอยากจะสนับสนุนอยากจะไม่ใช่อยากสนับสนุน อยากจะร่วมบุญเป็นปัจจัยสามารถโอนมาได้ที่เลขบัญชีที่ผมขึ้นหน้าจอไว้นะครับหรือถ้าอยาก บริจาคเป็นสิ่งของข้าวสารอาหารแห้งนะครับน้ำดื่มนะครับหรือว่าอาหารสุนัขนะครับ <coughs> ก็สามารถติดต่อผมมาได้เลยที่ ไลน์ ไอ ดี ที่ผมขึ้นไว้นะครับอยู่กรุงเทพหรือปริมณฑลนะครับ สามารถซื้อของมาแล้วให้ผมไปรับได้หรือจะโอนเงินนะครับโอนเงินมาให้ผมไปซื้อก็ได้เอาเอาที่ท่านต้องการเลยนะครับแต่ว่าบัญชีบัญชีที่โอนเงินจะไม่ใช่บัญชีที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับบัญชีเพจนั่นคือเป็นเงินที่เราจะรวบรวมเราจะไม่ยุ่งกับเงินตรงนั้นเราจะถอนออกมาทีเดียวนะครับในการแบบ เอาไปถวายทีเดียวเลยนะครับนะแต่ถ้าอยากซื้อของสามารถโอนเข้าบัญชีส่วนตัวผมได้เลยแล้วแจ้งว่าอยากจะซื้ออะไรบอกผมได้เดี๋ยวผมซื้อปุ๊บเดี๋ยวผมจะถ่ายใบเสร็จถ่ายอะไรส่งไปให้ท่านนะครับนะอ่ะโอเคครับแล้วก็บอกคุณกันเรียบร้อยก็ถ้าใครอยากร่วมบุญกับทางรายการกับทางเพจนะครับในวันอาทิตย์ที่หนึ่งนี้นะครับอยากจะร่วมเดินทางไปถวายกับเราสามารถร่วมเดินทางไปกันได้นะครับและถ้าอยากไปชมถ้ำเหล็กไหลเราก็จะได้ไปชมกันนะครับนะแล้วก็ไปร่วมถวายอนุโมทนาบุญกันถ้ามีคนไปเยอะก็อาจจะมีการเลี้ยงเพลนะครับเลี้ยงพระเลี้ยงเพลอะไรประมาณนี้นะครับนะโอเคครับอย่าลืมนะครับถ้าอยากร่วมบุญเลขบัญชีหน้าจอนะครับถ้าอยากถวายสิ่งของติดต่อผมมาได้เลยนะครับนะพร้อมกันหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปลุยกันไป ขนลุกรอเลยว่ะ เฮ้ย น่ากลัวมาก เนี่ยครับทุกคน อันนี้ก็คือเป็น เมรุเผาศพนะครับ ซึ่ง จุดหมายของเรานั้นก็คือ อุ้ยคางคก โอ้โหนี่ ไฟไม้ขีดไฟ เหมือนเพิ่งจะมีการเผาไปหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ คิดดูนะทุกคนว่าจุดหมายของเรา อยู่ที่กุฏิหลังนี้นะครับ ตรงนู้นห้องน้ำนะครับที่เห็นเป็นไฟนะครับ ซึ่ง น้องชายผม ไอ้ปอกับไอ้ตี <laughs> มันมาก่อนผมอีกนะทุกคน ผมมาบ๊วยมันเนี่ยนะครับ อุ้ย เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยมันมันมีเสียงอะทุกคนเมื่อกี้ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว ทุกคน พอ พอผมเห็น คือผมจะไม่ค่อยถูกโฉลกถูกชะตากับโรงเย็นสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า มันเป็นดูดิอันนี้มันคืออุปกรณ์ที่เกี่ยวกับ เกี่ยวกับคนตายทั้งนั้นเลยอ่ะ นะอันนี้เหมือนเพิ่งจะมีการเผา เผาร่างไปนะครับอุ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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  คือผมยังไม่กล้าเอ้ยเดี๋ยวเหมือนมีใครนั่งเลยเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ทุกคนทุกคน ผมรู้สึกเหมือนมีใครนั่ง เมื่อกี้ตรงเนี้ย เฮ้ย โอ้โห คือเฮ้ยเมื่อกี้จริงๆนะตรงบริเวณเนี้ยทุกคนนะเหมือนมีใครนั่งอยู่ แต่จะยังไงอันนี้ผมไม่รู้ ไม่รู้กล้องจับภาพเห็นหรือเปล่านะ สุปินานาง คือกุฏิหลังเนี้ยหลวงพ่อบอกว่า เป็นกุฏิที่รวบรวมเอาของคนตายมาไว้นี่เลยโถกระดูกดูดิ เนี่ย ทั้งนั้นน่ะ แล้ววันนั้นที่ตีมา อ๋อนี่ข้างหลังเข้าไม่ได้ ต้องเข้าด้านหน้าอันนี้เราพามาสำรวจดูรอบๆนะทุกคนดูดิมืดตึ๊ดตื้อเลยนะครับ วันนั้นตีล่าผีมานะครับทุกท่าน กับราตรีนะครับแล้วก็ตาหลวงจอมหาเรื่องนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะ อุ้ยเดี๋ยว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  ผมเป็นคนที่ไม่ค่อย ถูกชะตา ถูกโฉลกกับ โรงเย็นสักเท่าไหร่คือถ้าเห็นเป็นลายๆอ่ะคือผมไม่โอเคอ่ะนะครับ แต่ถ้าวันนี้เราเห็นอะไรผิดปกติ เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องกันนะครับ ทุกท่าน โอ้โห วันนั้นมันน่าจะมีรถเข็นด้วยด้วยป่ะ รถเข็นศพด้วยผมไม่แน่ใจนะ วันนั้นดูไลฟ์สดน้องอยู่นะครับ โอ้โหขนลุก เฮ้ย ขนลุกอ่ะ โอ้โหเฮ้ยเดินเข้าไม่ได้เลย เฮ้ย เดี๋ยว อุ้ยไม้อะไรวะอุ้ยเหยียบมั่วซั่ว อะไรอ่ะเมื่อกี้ อุ้ย ทุกคน โอ้โห ลูกหีบบานเลย โลงศพ น่าจะเข้าไปยากนะตรงนี้ห้องเนี้ย น่าจะเข้าไปยากนะครับเพราะว่า ของรกเหลือเกินนะครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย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 ทุกคน มือผมเอื้อมไม่ถึงนะเมื่อกี้ ล้มปะวะ เฮ้ย โคตรหลอนเลย เฮ้ยเดี๋ยว อุ้ย เดี๋ยวก่อน เฮ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะ เมื่อกี้อะไร ลมเปล่า เดี๋ยว ลมเปล่าวะ เสียงอะไรครับ อุ้ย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  อุ้ยเฮ้ยหลอนวะ เฮ้ย ทุกคน มือผมเอื้อมไม่ถึงนะ ดูดิ ไปไม่ได้ยังไง ไม่มีเชือกไม่มีเอ็นอะไรทั้งนั้นเลยนะทุกคนนะดูนะ อุ้ยอุ้ย เฮ้ย เสียงอะไรอะ โอ้โห โอ้โห ผ่านมาแล้วกี่ร่าง เฮ้ย วันนั้นรถเข็นศพอยู่ไหนวะ เดี๋ยวก่อนเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะผมวันนั้นผมดูไลฟ์สดไอ้ตีรถเข็นศพอยู่ไหนอะมันจะมีโรงเย็นหนึ่งอันใช่ไหมแล้วก็มี รถเข็นศพใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันใช่กุฏินี้ปะวะ งงมาก เดี๋ยว โคตรหลอนเลยนี่คืออะไรเอ่ย โอ้โห สุปินานัง อุ้ยโยมใครโยมโยมอาตมาเองเฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเรา ขอขึ้นสำรวจด้านบนก่อนนะครับทุกคน เฮ้ย ใครอะ อันนี้ผมไม่อยากท้าทายแรงๆนะทุกคนนะ มันมันไม่ใช่แนวผมนะ อุ้ยเฮ้ยผมว่าตรงนี้แหละ ต้องมีอะไรสักอย่างนะทุกคน เอางี้ไหม เดี๋ยวเราลงมาตั้งกล้องกันดีกว่าทุกคน เอางี้ลงมาตั้งกล้องกันดีกว่าเดี๋ยวขอสำรวจด้านบนก่อนนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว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 ทุกคน เมื่อกี้มีหน้าใครโผล่ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ หน้าใคร เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ อืม อุ้ยหลอนว่ะ เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทุกคนครับ เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้หน้าต่างมันเปิดอยู่ไม่ใช่เหรอ แล้วมันเลื่อนได้ไงวะ เอาแล้ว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  อุ้ย อุ้ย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 ทุกคน ผมไม่ได้เปิดนะ ผมไม่ได้เปิดนะมือผมไม่ถึง เฮ้ย โหโอ้ย เฮ้ยไม่ไหวแล้วว่ะ มันไม่ใช่ลมแล้วแบบเนี้ยอุ้ย มันไม่ใช่ลมแล้วแบบเนี้ย อุ้ย เฮ้ย หลอนว่ะ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ สุปินานัง โอ้ย อุ้ยอะไรวะ ทุกคน เดี๋ยว อะไร เดี๋ยว อันนี้ขยกขยิก อะไรเหรอลูก แสงไฟมันสงสัยแสงไฟมันแยงตานกโอ้ยบาปกรรมอีกแล้วกู โอ้ย โคตรหลอนเลยว่ะ เฮ้ย บาปกรรม สุปีนานาง สัมภเวสี จุตินาง ขออัญเชิญดวงจิต โอ้โห เฮ้ย สงสารจริงๆไปทุกคนเดี๋ยวเรา ลงไปตั้งกล้องกันดีกว่านะครับ คือไม่อยากรบกวนนกสงสารมันนะครับ ไปเดี๋ยวลงไปตั้งกล้องกัน ทุกท่านครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ด้านหน้ากุฏิแล้วนะ เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องกันนะครับทุกคน บอกเลยว่า ผมไม่อยากเข้ามาตรงนี้เลย อันนี้ผมสำรวจให้ดูก่อนนะครับไม่มีอะไรนะครับทุกคนนะ ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวจะสำรวจให้ดูทุกซอกทุกมุมก่อนก่อนที่เราจะตั้งกล้องกันนะครับ โอเคนะครับนะ ไม่มีแล้วนะอ่าอันนี้ไม่มีใครไม่มีอะไรนะครับอันนี้คือทำให้ทุกท่านได้เห็นก่อน นะครับ แต่ตรงนั้นผมยังไม่ได้เข้าไปเลยมันเข้าไปไม่ได้ นะครับแต่มันไม่ไม่ไม่มีอะไรนะครับทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปตั้งกล้องกันนะครับ เดี๋ยวเราจะรันกันยาวๆเลยนะครับ ไป ไม่อยากใช้ไฟแรงมากมันให้มันสลัวนะครับ อ่า โอเคครับอุ้ยจุดจุดจุด หงายหลัง โอเคครับทุกท่านก็เดี๋ยวผมจะตั้งไว้สักสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะครับนะสาธุสาธุสาธุขอเชิญดวงจิตดวงวิญญาณหากท่าน มีอยู่จริงหน้าที่นี้จงออกมาปรากฏกายปรากฏร่างให้คนรู้ได้เห็นได้รับชมด้วยเถอะสาธุสาธุไม่ต้องพูดมากไปครับออกไปรอหน้าเมรุ ไปแล้วนะทุกคน เฮ้ย โอ้ย หลอนจังวะ เฮ้ยเฮ้ย เงาใครอ่ะ โอ้ยทุกคนครับ เฮ้ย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  เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยทุกคน เมื่อกี้นั่งอยู่ที่หน้าเมรุ มันมีเสียงอะไรก็ไม่รู้แว่วๆเข้าไปผมไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะเดี๋ยวขอกลับไปเพดูกล้องนะครับนะจะเป็นเหมือนตอนที่เราไปน้องกุมารหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะทุกคนนะให้ทุกคนไปดูกันเอาเองนะครับทุกคนนะโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตออกจากพื้นที่ก่อนนะครับใครอยากสนับสนุนช่องสนับสนุนรายการโดเนทเข้ามาได้เลยที่เลขบัญชีที่ผมขึ้นหน้าจอหรือปักหมุดไว้นะครับใครอยากร่วมบุญก็โดเนทกันเข้ามาได้เลยที่เลขบัญชีของทางเพจนะครับนะวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ เฮ้ยร้อน ร้อนว่ะ